ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับกลับมาอัปเดตแล้วก็กลับมารายงานพูดคุยถามข่าวชาวสวนเหมือนเดิมเช่นเคยครับนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเกิดปัญหาหลายอย่างนะครับกับวงการค้าขายนะครับทุเรียนนะครับแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับช่วงนี้ขอเตือนภัยนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคก็ดีนะครับพี่น้องชาวสวนช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีการหลอกลวงนะครับมีการโอนเงินให้แล้วก็ไม่ส่งสินค้าให้กับพี่น้องหลายท่านนะครับหลายคนก็มีการคอมเมนต์นะครับมีการพูดคุยถามข่าวส่งข่าวมาหา yutthapong Chanal นะครับผมผมก็ขอเป็นหนึ่งท่านนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเพื่อที่จะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้มีความระมัดระวังนะครับในเรื่องของการโอนเงินซื้อผลไม้หรือโอนเงินมัดจำอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันมีพวกที่จะคอยโกงเรานะครับแอบอ้างเข้ามาอยู่ในกลุ่มในก้อนนะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายให้กับผู้ค้าที่แท้จริงนะครับตรงนี้ก็ สร้างความเดือดร้อนมากเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่พอสมควรนะครับสร้างความเดือดร้อนมากนะครับตรงนี้ก็ผมก็ได้ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจหลายๆเพจนะครับตอนนี้มีการแชร์รูปภาพคนโกงนะครับให้กับ หลายๆเพจนะครับแล้วก็มีการแชร์ต่อเนื่องกันเป็นกระแสตอนนี้นะครับผมก็ขอเตือนภัยนะครับว่าด้วยเรื่องของกฎหมายนะครับมันมีการแจ้งความกันจริงๆนะครับเมื่อแจ้งความแล้วมันก็ถูกดำเนินคดีนะครับตรงนี้ผมเองก็นำมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับคนที่กำลังจะโกง คนที่กำลังจะไปแอบอ้างนะครับสร้างความเสียหายก็ขอร้องนะครับนะครับอย่าไปสร้างเลยนะครับช่วงนี้เงินมันก็หายากนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสทุเรียนต้องบอกว่ามาแรงมากๆครับท่านผู้ชมครับหลายคนก็มีการคิดริเริ่มในการที่จะมาค้าขายนะครับหลายคนก็พยายามที่จะสร้างอาชีพด้วยการค้าขายทุเรียนนะครับแต่ว่าดันมาโดนโกงซะก่อนนะครับฝันไม่เป็นจริงครับพี่น้องครับขอร้องอย่าไปโกงเขาเลยนะครับนะทุกคนก็ลำบากด้วยกันนะครับช่วงนี้ก็รู้อยู่บ้านเมืองเราเป็นยังไงนะครับขอร้องพี่น้องที่โกงนะครับอย่าเลยนะครับอย่าเลยนะครับสำหรับใครที่โดนโกงก็ขอให้ไปแจ้งความนะครับดำเนินคดีเป็นไปเลยนะครับเอาให้สุดนะครับตรงนี้ก็ขอเตือนกันไว้และขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมช่วงนี้ ทุเรียนกำลังมาครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเช่นเคยนะครับอันนี้มาแจ้งข่าวก่อนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับในการสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับผมตรงนี้เป็นปัญหาพอสมควรปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ทำการค้าขายตรงนี้ยุทธพงศ์เองก็ได้รับ หลายคอมเมนต์นะครับตรงนี้ก็ไปอ่านกันนะครับจริงๆก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้นะครับแต่ด้วยเห็นหลายๆเพจหลายๆสื่อเขารายงานตรงนี้นะครับยุทธพงศ์เองก็ห้ามใจไม่ได้ที่จะมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ระมัดระวังนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับตอนนี้ผมไปไหนไม่ได้เลยครับติดปัญหาเนี่ยนะครับบ้านเมืองเราเพราะว่าถ้าไม่ติดปัญหาตรงนี้นะครับมันแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมจะทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องให้มากที่สุดนะครับสวัสดี ไปยังพี่น้องนะครับที่รับชมอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับผมสวัสดีพี่น้องที่รับชมอยู่ในประเทศไทยทุกท่านเลยนะครับผมผมเอง yutthapong Chanal หวังว่าผมจะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องให้มากที่สุดนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยๆคลิปผมลงมาก็มีหลายคนที่ชื่นชอบแล้วก็มีหลายคนที่อาจจะไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรครับยุทธพงศ์น้อมรับนะครับผมพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้กับทุกท่านอยู่แล้วครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมัน สถานการณ์ดีขึ้นนะครับก็อาจจะไปจังหวัดจันทบุรีระยองตราดอะไรพวกนี้นะครับไปดูกันที่สวนเลยนะครับแล้วก็ไปดูกันที่ลง โฆษณาราคาจากลงกันสดๆเลยนะครับฝากติดตาม yutthapong Chanal ด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วเดี๋ยวสถานการณ์ปกติเจอกันแน่นอนครับทุกปีทุกปีครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเฮงๆรวยๆครับผม